วันนี้แม่ซีจะมาชวนทำมันฝรั่งสดชุบแป้งทอดกรอบนอกนุ่มในกันค่ะ เริ่มจากนำมันฝรั่งมาปอกเปลือกให้หมดและแช่น้ำสะอาดไว้เพื่อป้องกันผิวมันฝรั่งดำ จากนั้นก็นำไปหั่นหนาประมาณครึ่งเซนใช้มีดเรียบหรือมีดหยักเพิ่มความสวยงามก็ได้ แล้วจัดการนำไปล้างแป้งล้างยางให้สะอาดอีกครั้งหนึ่งค่ะ แช่น้ำทิ้งไว้สัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาที พอครบเวลาเราก็จะล้างแล้วนำขึ้นมาซับด้วยทิชชู่ให้แห้ง หรือจะเทใส่ถาดใส่กระด้งผึ่งลมให้แห้งก็ยิ่งดีเลยค่ะ ต่อไปก็จะมาผสมแป้งชุบทอดกันนะคะ แม่ซีใช้แป้งทอดกรอบ ยู เอฟ เอ็ม ห้าร้อย กรัม ผสมกับน้ำเย็นจัด หกร้อยมิลลิลิตร คลุกเคล้าให้เข้ากัน นำมันฝรั่งมาชุบลงทอดทีละชิ้น เราจะทอดสองรอบเพื่อความกรอบนานมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยรอบแรกจะทอดด้วยไฟกลางค่อนอ่อนให้มีสีเหลืองทอง แล้วตักขึ้นพักให้คลายร้อน จากนั้นก็นำลงไปทอดรอบสองด้วยไฟกลางค่อนแรง ให้ได้สีน้ำตาลเข้มแบบในคลิปเลยนะคะ ทอดเสร็จแล้วก็นำไปคลุกกับผงเขย่ารสชาติตามชอบ บอกเลยว่าเมนูนี้อร่อยมากๆ ทานเพลินทั้งครอบครัว จะทำทานในบ้านหรือทำไปขายก็ยิ่งดีเลยค่ะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ